สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปเลขบนตรงๆให้นะครับในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก่อนจะนำไปใช้ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้าและ มีหลุดนะครับ ช่องของเรา ให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ผมก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ มาดูกันเลยนะครับ หลักร้อย ก็จะมีเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะครับ หลักสิบก็จะมีเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า นะครับ หลักหน่วยก็จะมีเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขสี่นะครับ ก็ลองเอาไปจับกันเองดูนะครับ บางทีผมจับให้ก็ ไม่เข้านะครับ เกือบทุกงวดนะครับบางทีก็เข้านะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมา มา มากองกันอยู่ตรงนี้สามตัวตรงเลยนะครับบางทีนะครับ ก็ลองเอาไปจับกับเลขดับดูนะครับ เพราะช่องของผมไม่มีเลขดับนะครับ มีแต่เลขเด็ดเลขเด่นนะครับ แคปหน้าจอแล้วเอาไป ลอง จับแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ส่วน ตัวที่ผมวงไว้ให้นะครับคือเป็นตัวเด่นนะครับ หลักร้อยคือเจ็ด แล้วก็แปดนะครับ ที่เด่นนะครับ หลักสิบคือเลขสองนะครับ และเลขสามนะครับ หลักหน่วยคือเลขแปดนะครับ แล้วก็เลขสี่นะครับ บางบางทีก็มาตัวที่ผมไม่ได้จับให้นะครับ ก็ลองเอาไปจับกันดูนะครับ บางทีตัวที่เราไม่ชอบอ่ะมักมักจะเข้านะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็เอาไป จับดูกันเด้อพี่น้อง ต้องมาสัก แถวล่ะครับ ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็มาดูสองตัวตรงนะครับ สองตัวตรงก็จะมี สองแปด สามแปด สี่สี่ สี่แปด ห้าแปดนะครับ ตัวที่วงกลมมาให้คือตัวเด่นนะครับ ท่านไม่ชอบก็ไปจับเองนะครับ ส่วนชุดสามตัวตรงนะครับ สามตัวตรงก็จะมี เจ็ดสองแปด เจ็ดสามแปด เจ็ดสี่แปด เจ็ดห้าแปด แปดสี่สี่นะครับ ลองดูนะครับ ชอบตัวไหนก็ซื้อลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆนะครับ ควรเอาไปพิจารณาดูนะครับแคปหน้าจอแล้วเอาไปดูนะครับ เผื่อโดนใจนะครับ สองตัวตรงนะครับ แคปหน้าจอตัวนี้ก็ได้นะครับลองเอาไปตัดดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ขอบคุณครับ